หลังฝนซานะครับ หลังฝนฟ้าหลังฝนแล้วก็ จะพูดเรื่องของ ศาสนาพุทธนะฮะ ว่าเป็นอย่างไร ก็มีผัง เตรียมไว้ให้ นะครับ จะอธิบายไปตามผังนี้ก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจ ผังอันนี้ชื่อผัง หมู่บ้านนะฮะมหาอำนาจ นะครับคือหมู่บ้านเนี่ยเตรียมตัวก่อน แล้วก็จึงส่งไปยังตำบลมหาอำนาจเราก็มาดูว่า พุทธนิกายคอสมิกอย่างนี้นะฮะ เป็น ระบบระบอบการปกครองใหม่ นะฮะ เป็นพุทธนิกายคอสมิก นะครับ ก็โดย ปกครองทั้งทางโลกทางธรรมนะครับพุทธคอสมิกเป็นฆราวาสธรรมนั่นเองเป็นพุทธนิกายที่ไม่มีพระ มีแต่ ฆราวาสธรรมคือชายหญิงนั่นเองก็คือพุทธบริษัทสามและสี่นะครับ ก็ปกครองทั้งทางโลกทางธรรมนะฮะนะฮะ ทีนี้การปกครองเนี่ยก็จะใช้ มีสี่ข้อ ในการที่จะทำการปกครองนะครับ ก็คือต้องยอมรับก่อนนะยอมรับอะไรยอมรับว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศปลอมนะฮะ ยังไม่ได้เป็นจริงยังไม่ได้ประเทศพุทธเพราะนั้นต้องตั้งพุทธที่ถูก พุทธที่แท้จริงคือพุทธ นิกายคอสมิกนี่แหละครับเป็นพุทธที่จะทำให้เป็นพุทธแท้ในประเทศไทยเพราะเป็นประเทศไทยเป็นพุทธเทียมเยอะ นะแล้วก็สองก็ต้องปฏิวัตินะ เมื่อยอมรับแล้วว่า ของปลอมก็ต้องทำการทิ้งก็เกิดของใหม่เขาเรียกปฏิวัตินะฮะ ปฏิวัติเสร็จแล้วอะไรที่มันยัง ค้างคาอยู่ยังยังไม่สมบูรณ์ก็ปฏิรูปต่อ นะฮะปฏิรูปต่อ แล้วก็ หลักการใหม่ก็จะมาเกิดขึ้นนั่นคือใช้สี่แพลตฟอร์มนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะ ในสี่แพลตฟอร์มนี้ไปเดี๋ยวท่านก็จะได้ดูได้เจอนะครับ แต่ว่า หลังจากที่เราจะต้องทำสี่ข้อนี้ให้ปรากฏ ยอมรับก็คือยอมรับแล้วว่าเราอยู่ในประเทศที่ผิด เราจะต้อง ปฏิวัติใหม่เพื่อเกิดใหม่ก็ต้องทำการปฏิวัติเพื่อเกิดใหม่ แล้วอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์ยังค้างคาอยู่ ก็หรือมันมันมันยังมันเป็นของดีอยู่เราก็เอาเอาตามมาด้วยแต่มันยังไม่สมบูรณ์ไงก็เลยต้องปฏิรูปต่อนะฮะ นะฮะคือของเดิมมีอยู่แต่ว่าพัฒนาอีกหน่อยก็เรียกปฏิรูปมันไม่ใช่ปฏิวัติปฏิวัตินี่ทิ้งของเก่าจึงจะได้ของใหม่เรียกปฏิวัติ นะครับ หลักการเราก็จะใช้หลักการ โฟร์ พี พี เอฟ ก็คือสี่แพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูไอ้ หัวใจของเศรษฐีพระพุทธเจ้าให้คาถาหัวใจเศรษฐีไว้แล้วว่าเป็นหลักยังไง หัวใจเศรษฐีนี้จะต้องทำประโยชน์ปัจจุบันเนี้ยซึ่งเราต้องมีทรัพย์ ต้องมียศต้องมีชื่อเสียงต้องมีความเมตตาอารีมิตรจิตมิตรใจ ที่เป็นไมตรีต่อกันนะครับอันนี้แหละคือหัวใจเศรษฐีต้องสร้างไมตรีจึงจะ อ่าเป็นผู้ที่มีหัวใจเป็นเศรษฐีนั่นเองนะครับ เพราะความไมตรีจิต มันจะทำให้ เกิดทรัพย์ มีไม่รู้จักจบนั่นเองการที่มีไมตรีจิตมีเกียรติไม่รู้จักจบมียศไม่รู้จัก อ่า ก็เรียกมียศอ่ะละมาดูมีทรัพย์มีทรัพย์มีอะไร ก็คือ ประชาชนจะมีบ้าน พร้อมที่ดินเป็นคฤหาสน์มีปัจจัยหกเลยละนะปัจจัยหกเลยนะอันนี้เตรียมไว้ให้แล้ว ปัจจัยเศรษฐีนะ มีปัจจัยหกกันแม้ว่าในประโยชน์ปัจจุบันนะ ตอนนี้เรามีไม่ครบมีไม่เยอะมีไม่มากมีขาดแคลนบางทีไม่มีเราต้องเช่าเขาอยู่อย่างเงี้ยอย่างผมก็ต้องเช่าเขาอยู่อย่างเงี้ยยังไม่มีทรัพย์เพราะนั้นก็ต้องทำทรัพย์ปัจจุบันให้มัน มีทรัพย์ซะ แล้วก็มียศมียศคือทุกคนจะมีสี่สถานะคือเป็นแรงงานเป็น อ่า เป็นนายจ้างเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็น รัฐบาลไปตลอดเลยนั่นคือยศนะครับคือเป็นประชาชนที่มียศอ่ะ เป็นแรงงาน มหาอำนาจเป็นนายจ้างมหาอำนาจอย่างเงี้ย นะฮะ ส่วนเกียรตินั้นมาจากการที่เราทำ อ่า คือพระมหากษัตริย์มีทศพิธราชธรรมนะครับประชาชนเนี่ยพอมาปกครองตนเองอ่ะต้องปกครองตำบลอำเภอจังหวัด ปกครองเองไม่มีพรรคการเมืองการเมืองแล้วเมื่อประชาชนปกครองตนเองเนี่ยปกครองตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัด แคว้นแล้วก็ประเทศ ก็ไม่ต่างกับเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆเป็นกษัตริย์นะแต่เป็นองค์น้อยๆเรียกเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆแล้วกันเพราะปกครองเอง นะฮะ เพราะนั้นก็จะต้องมีทศพิธ เหมือนทศพิธพระมหากษัตริย์มีทศพิธธรรมแต่ประชาชนมีทศภารกิจประชาธรรมไม่เหมือนกันนะฮะ ทศพิธใช้กับพระมหากษัตริย์ทศภารกิจ ประชาธรรมใช้กับประชาชนนะเกียรติ เมื่อ มียศแล้วก็ต้องไปทำภารกิจไงก็มีทศภารกิจประชาธรรมก็จึงมีเกียรติเกียรตินั่นก็คือเป็นกษัตริย์องค์น้อยนั่นเองของแต่ละ พื้นที่นะฮะมีไมตรีจิตก็มีไมตรีจิตต่อกันด้วยกัน เป็นธรรมชาติของปกติคนไทยอยู่แล้วมีไมตรีจิตนะครับ เสร็จแล้วข้อที่สองนี่คือ อ่าการรักษาทรัพย์การจะรักษาทรัพย์มันก็จะต้องไปสร้างระบบระบอบการปกครองไม่ไม่ใช่สร้างสร้างระบบการค้าขึ้นมานะฮะ การค้าที่นี่ใช้การค้าทุนสมมาตรการค้าทุนสมมาตรมันจะไปบล็อก ไอ้ N ไม่มี เอ็น พี แอล แล้วก็ไปบล็อกไอ้ ไอ้เงินเฟ้อมันไปบล็อกอันนี้นะฮะแล้วก็ทำธุรกิจธุรกรรมใน วงจรของตัวเองในวงจรการค้าแบบสมมาตรที่มันจ่ายล่วงหน้าดังนั้นมันจะมีกำไร เท่าเทียมกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายทางไม่มีใครได้มากไม่มีใครผูกขาดมันจึงได้เฉลี่ยเท่าเทียมกันนะฮะก็จะเรียกว่า รักษาทรัพย์เอาไว้เนี่ยรักษาทรัพย์นะฮะต้องมีระบบการค้านี่จึงรักษาทรัพย์เอาไว้ได้ เสร็จแล้วก็เป็นทำการค้ากับชาติกัลยาณมิตรก็หมายว่าแต่ละประเทศ ก็มาทำการค้ากัน แบบชาติกัลยาณมิตรก็คือหมุนเวียน หมุนเวียนกันนักท่องเที่ยวกันไปแล้วก็มีเมืองเหมือนกันสี่เมืองสี่สไตล์ นะฮะ อ่าเป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ยเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรมีเมืองสี่สไตล์จะไม่อยู่ภายใต้ New World Order อีกแล้ว แล้วจะทำให้พวก New World Order หรือพวกไฮเทคทั้งหลายมันมีแค่หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะมีหนึ่งส่วนสี่นั่นเองไม่ ไม่ได้เป็นใหญ่แต่อีกสามส่วนสี่นั้นประชาชนเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นประชาชนจะไปคุมพวกไฮเทค ไปคุม เอ ไอ นะ คุมประชาชนเป็นผู้คุมอ่ะ มันไม่ได้อยู่เหนือ มันมาคุมประชาชนไม่ได้เพราะประชาชนเป็นสามส่วนสี่ที่เอกเทศต่างหาก มันมีได้แค่หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะมันมันมันคุมประเทศไม่ได้ อันนี้คือการแก้ทางกันแก้ทางมวยกัน มวยทางการปกครองนะ ส่วนสม สมชีวิตาก็ พอเพียงอ่ะทั้งหมดอ่ะมันเป็นการอยู่อย่างพอเพียงของรอเก้าอ่ะนะฮะ พอเพียงก็คือ รายได้ ต้องมากกว่ารายจ่ายและรายจ่ายต้องน้อยกว่ารายได้อันนี้แหละคือสมชีวิตาของพระเจ้าสูตรเศรษฐีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ที่นี่ก็นำมา ถอดรหัสแปลงออกมาเป็นระบบระบอบต่างๆที่ท่านจะได้พบต่อไปนี่แหละครับก็มาจากสูตรพระพุทธเจ้านี่เอง นะครับ แล้วก็ทำ สร้างอากาลิโกของพระพุทธเจ้าให้เป็นพระธรรม นะฮะซึ่งพระธรรมเป็นอากาลิโกอยู่แล้วแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์พระธรรมขันธ์ก็จะไป เทียบกับหมู่บ้านมันก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ของหมู่บ้าน หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะมีค่าเท่ากับ พระธรรมขันธ์ หนึ่งพระธรรมขันธ์ก็จะมีมูลค่าหนึ่งหมื่นล้าน หนึ่งตำบลมีสิบหมู่บ้านก็เท่ากับหนึ่งตำบลมีหนึ่งแสนล้านบาท นั่นคือทุนสำรองของแต่ละตำบลนะหนึ่งแสนล้านบาทมากมายมหาศาล นั่นคือ การทำตามสูตร พระพุทธเจ้านี่เองหัวใจเศรษฐีที่พระพุทธเจ้าให้มาก็นี่แหละครับหนึ่งสองสามสี่ตามที่ได้อธิบายไปเนี่ยซึ่งมีอยู่ในงานผมได้ออกแบบไว้ให้แล้วขอเชิญเข้าดูรายละเอียดเป็นตอนๆไปครับ